ประพฤติดี สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านchaiwannonluechai โรงเรียนบ้านchaiwannonluechai ตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ 12 ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 219 คน
สวัสดีครับ ผมนายสุพรรณนามดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านchaiwannonluechai จากการที่ได้รับทราบนโยบายเร่งด่วนสพท Quick Policy ปี 2565 โรงเรียนบ้านchaiwannonluechai ก็ได้นำนโยบาย 10 ข้อดังกล่าว มาปฏิบัติจริงในสถานศึกษา
การดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน สพท Quick Policy ปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนบ้านchaiwannonluechai ดังนี้ 1. การนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เป็นการนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านchaiwannonluechai ได้มีการนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. มีการประชุมวางแผนเพื่อสร้างความตระหนัก และทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าว 2. มีการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ 3. มีการกำกับติดตามผลการดำเนินงาน 4. มีการสรุปรายงาน และนำเสนอผลการดำเนินงาน 2. การดำเนินการด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม 3. การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรมเลือกตั้งเพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของระบอบประชาธิปไตย และนักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเลือกตั้ง และการยอมรับในนโยบาย และคะแนนของเสียงของเพื่อนๆ ที่ได้เลือกประธานนักเรียน โดยให้คณะกรรมการนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำระเบียบข้อตกลงร่วมกัน ทั้งในระดับชั้นเรียน และระดับสถานศึกษา 4. การจัดการศึกษาประถมวัย โรงเรียนได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย โดยการจัดทำคู่มือ แนวทาง สื่อ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กประถมวัยให้มีพัฒนาการที่สมวัย มีการเผยแพร่รูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดี ผ่านช่องทางการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ผ่านสพฐ. 5. Active Learning โรงเรียนได้ขับเคลื่อนนโยบาย โดยการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เต็มศักยภาพ เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยการนำเอาวิธีการสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย มาใช้ในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้และกิจกรรม กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน และผู้เรียนกับผู้สอน เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนากระบวนการการเรียนรู้ โดยผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ มีทักษะและความสามารถตามระดับชั้นที่กำหนดไว้ในหลักสูตร 6. พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย โดยการตรวจสอบข้อมูลนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคัน ได้มีการติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ หรือได้รับการศึกษาในระดับที่สูง รวมถึงการฝึกอบรมอาชีพ และพัฒนาฝีมือเพื่อการมีงานทำในอนาคต 7. โรงเรียนคุณภาพ ได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพ มีรูปแบบการบูรณาการโรงเรียนคุณภาพประถมศึกษา โรงเรียนในเครือข่ายจำนวน1โรงเรียน โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนดังนี้ 1. มีการประชุมวางแผนจัดทำแผนพัฒนา แผนปฏิบัติการโรงเรียนคุณภาพ ดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ 2. สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง โรงเรียนเครือข่าย โดยมีการจัดประชุมร่วมเครือข่าย และลงพื้นที่ติดตามโรงเรียนเครือข่าย 3. การขับเคลื่อน 8 จุดเน้นโรงเรียนคุณภาพ ได้แก่ ความปลอดภัย ระบบการประกันคุณภาพ หลักสูตรสมรรถนะ การพัฒนาครู การเรียนการสอน การวัดประเมินผล การนิเทศ และ Big Data 8. Learning Loss Learning Loss เป็นการเสียโอกาสในการเรียนรู้ มีผลทำให้ทักษะต่างๆ ที่เด็กควรจะได้รับการพัฒนาตามช่วงวัยสูญเสียไป อันมีผลกระทบมาจากการเรียนออนไลน์ และรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งผลกระทบนี้ชัดเจนที่สุด เกิดขึ้นกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นในด้านการอ่าน และการเขียนที่ช้าลง และถดถอยอย่างชัดเจน จากเหตุผลดังกล่าว คุณครูจึงต้องทำงานสอนเชิงรุกให้มากขึ้นตามแนวทางดังนี้ 1. ออกแบบการเรียนการสอน และเพิ่มเทคนิคดึงความสนใจของนักเรียน โดยศึกษาเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้โดยสื่อที่ทันสมัย 2. สอนแบบบูรณาการความรู้ เชื่อมโยงประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ติดตามเทรนด์เด็กที่กำลังให้ความสนใจ 3. ออกแบบกิจกรรมที่ชวนเด็กๆพัฒนาสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง 4. จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 9. RT NT ONET โรงเรียนได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย โดยการนำผลการประเมิน RT NT และ ONET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสถานศึกษาได้นำผลการประเมินไปใช้ในการกำหนดเป้าหมาย วางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป 10. ความปลอดภัย การเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการกำหนดมาตรการป้องกัน และแนวทางแก้ปัญหาความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด และโครงการครูแด เพื่อเป็นการป้องกัน เฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด จากนโยบายเร่งด่วนสพฐ Quick Policy 2565 ที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนบ้านchaiwannonluechai ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในทุกๆนโยบาย และนำมาปฏิบัติจริงในสถานศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสืบต่อไป